พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้พี่กุ้งกดสิวเจอน้องเป็นสิวอุดตัน น้องเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าน้องเป็นสิวอุดตันแบบ แบบหัวปิดหัวหนืด ผิวแบบติดสาร พี่กุ้งสอบถามอาการเบื้องต้น น้องบอกว่าน้องเคยใช้ครีม เจ็บนิดนึงนะลูก ใช้ครีมตามท้องตลาด แล้วพอใช้แล้วปุ๊บ มันก็ขึ้นหัวแบบนี้ พอขึ้นหัวแบบนี้ น้องก็แกะดูบ้าง ที่เป็นตกสะเก็ด ก็คือรอยน้องแกะนะคะ ถ้าหากใครนะลูก ที่ใช้ครีม พี่กุ้งไม่ติครีมนะคะ อันนี้คือฟังพี่กุ้งก่อนเนาะ พี่กุ้งไม่ติครีมนะคะ แต่บางทีคือผิวเราอาจจะไม่เหมาะในการใช้แต่ละตัวแค่นั้นเองนะ แล้วก็ถ้าหากว่าใช้แล้วปุ๊บ ถ้าเรามีความรู้สึกว่ารูปแล้วสะดุดเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ฝังอยู่ในผิว เรียกว่าสิวอุดตันนะคะ แบบนี้คือหัวปิดทั้งหมดเลยค่ะ อืม นะ นะหัวปิดหมดเลย ถ้าหัวปิดแบบนี้ ไม่ออกนะคะ เนี่ยเหมือนข้างๆกันเนี่ย อันนี้เม็ดน้องกดออก อันนี้คือเม็ดที่พี่กุ้งจะกดให้ เห็นไหมนี่เทคนิคพี่กุ้งกดสิว เห็นไหม ให้เรากดให้นะคะเทคนิคที่จะทำให้เวลากดสิวแล้วเลือดไม่เยอะ คือเราห้ามเอาสิวออกจากรู ถ้าเราเอาสิวออกจากรู มันจะไม่มีที่ปิด นี่คือเหตุผล เม็ดเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ฟอฟอ ถ้าเป็นหัว เราก็กดได้นะคะแต่ถ้ายังไม่ขึ้น เราก็จะไม่ได้กดนะ ไหวไหมลูก
ไหวครับ
ได้อยู่นะ ขยับนิดนึงนะคะ ถ้าระหว่าง อุดตัน และอักเสบ พี่กุ้งจะกดเม็ดไหนก่อน พี่กุ้งจะกดอุดตันก่อน อักเสบพี่กุ้งจะกดสุดท้ายนะคะ ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดนึงนะ นี่คือเขายังไม่ได้ขึ้นหัว อันนี้ซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง นะคะ อ่ะ สุดท้ายเม็ดอักเสบค่ะ สุดท้ายเม็ดอักเสบนะคะ กดไม่เยอะค่ะ วางแล้วก็นาบแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่พี่กุ้งเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กุ้งจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตกผักค่ะ ช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวสมานผิวลดความมันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิว ละลายหัวสิวจะทำให้หัวสิวหลวมและกดง่าย มาร์กทับด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวนะคะ ตัวนี้จะช่วย ลดการอักเสบการระบมผิวสมานผิวหลังจากการกดสิวนะคะ สร้างผิวให้แข็งแรง ทานะคะด้วยตัวยางลบค่ะ ตัวยางลบจะดูแลผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวที่เป็นรอยจ้ำรอยม่วง รอยแดงของผิวทิ้งรอยแผลเป็น แล้วก็ทาด้วยน้ำโสมนะคะ จะช่วยลดการอักเสบของผิวหลังจากการกดสิว เทคนิคพี่กุ้งกดสิวค่ะ สีสหายปราบสิวนะคะ